คำพยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในคลิปนี้เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีมะเส็ง สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม ต้องบอกว่าช่วงนี้ชะตาชีวิตมักจะผูกติดกับเรื่องงานเป็นส่วนใหญ่ครับ ทั้งความกังวลเรื่องงาน ความไม่แน่นอน ปัญหาในเรื่องการทำงาน กังวลเรื่องความมั่นคงในอนาคต รวมไปถึงสถานะการเงิน หนี้สิน ที่หลายคนยังกังวลอยู่ กลัวความไม่มั่นคง ไม่แน่นอนเรื่องอนาคต ก็เป็นสองเรื่องหลักๆ ที่ทำให้หลายคนเครียดกังวลอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้ เรามาดูกันว่า ดวงการงาน การเงิน และเรื่องอื่นๆในชีวิตต่อจากนี้ จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ เรามาดูดวงการเงินกันก่อนครับ เรื่องการเงินต้องบอกว่าเดือนนี้คุณจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเงินเงินทองทองดีทีเดียวครับ เป็นลักษณะที่ว่าทำอะไรก็ได้เงิน คุ้มค่า มีเงินเข้ามาหลายทาง แต่ต้องคิดหาและลงมือทำนะครับ ถ้าใครนั่งเฉยๆ ไม่ได้คิดเปลี่ยนแปลงอะไรในการหารายได้ มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ คุณต้องเริ่มต้นก่อน แล้วดวงมันจะมาเอง บอกความต้องการให้โลกรับรู้ ว่าคุณต้องการอะไร ส่งจิตพุ่งเป้าไปหามันบ่อยๆครับ แล้วเงินมันจะมาเอง ซึ่งดวงการเงินกับโชคลาภช่วงนี้ก็สอดรับดีมากทีเดียวครับ ผมบอกเลยว่าระยะนี้ถ้าคุณตั้งใจที่จะทำมาหากิน หาเงินอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มันจะมีเงินมีทองเข้ามาดีขึ้นครับ เยอะขึ้นมากกว่าปกติ เพราะว่ามีดวงหนุนนำอีกแรง แต่คุณต้องออกแรงก่อน คิดหาวิธีทำเงิน แต่ต้องถูกต้องด้วยนะครับ ไม่ไปคดโกง ก็สรุปได้ว่าช่วงนี้เงินทองจะหาง่ายขึ้นครับ มีเข้ามาเยอะ ใช้จ่ายได้คล่องมือทีเดียว ทำอะไรก็ได้เงินดี เห็นผลตอบแทน จะได้มากได้น้อยก็เอาไว้ก่อนครับ ผสมรวมๆกันเข้า ก็เป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาได้ ยิ่งถ้ารู้จักประหยัด ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไปกับสิ่งของที่ไม่เกิดประโยชน์ ก็ยิ่งจะเก็บเงินได้เร็วขึ้นครับ ส่วนเรื่องโชคลาภ เรื่องเสี่ยงโชค หรือว่าลาภลอย เดือนนี้ก็มีเหมือนกันครับ แอบบอกนิดนึงว่าจะเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวกับยานพาหนะ การไปมาหาสู่ การติดต่อคนมากหน้าหลายตา ระยะนี้จะมีโชคมีลาภจากสิ่งเหล่านี้ครับ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือน มีโอกาสสูงครับ ด้านเสี่ยงโชค ลาภลอย ต่อมาเรามาดูดวงการงานประจำเดือนนี้กันต่อครับ ซึ่งการงานเดือนนี้อาจจะมีหลายคนรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในการทำงาน ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง อย่างเปลี่ยนสภาพแวดล้อมการทำงานใหม่ๆ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน หลายคนอาจจะมีความคิดอยากจะลาออก เปลี่ยนงานถ้ามีโอกาส บางคนอาจจะเบื่อกับสภาพแวดล้อมการทำงานแบบเดิมๆ ที่ดูน่าเบื่อ มีปัญหาแบบเดิม คนเดิมๆ ก็รู้สึกว่าไม่มีอนาคต จึงมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้น และสิ่งที่เปลี่ยนได้ง่ายที่สุด ก็คือการเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดใหม่ๆ ถ้าได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ก็จะดีกับคุณในช่วงนี้ครับ ให้เลิกสนใจคนรอบข้าง เลิกสนใจเพื่อนร่วมงาน ว่าใครจะคิดยังไง เลิกที่จะแคร์คนอื่นมากเกินไป แล้วกลับมาดูแลตัวเอง ใส่ใจความรู้สึกของตัวเองให้มาก ก็จะทำให้คุณมีพลังเพิ่มขึ้นครับ และกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการทำงานในภาพรวมต่างๆให้ดีขึ้น บางครั้งเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนงานครับ ไม่ต้องลาออก ไม่ต้องหนีไปไหน แค่เปลี่ยนแนวคิดใหม่ เป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้น คุณก็จะพบความสุขในการทำงานมากขึ้นด้วย ซึ่งจริงๆแล้ว ใครที่มีความคิดอยากจะลาออกจากงาน ช่วงนี้ผมว่าไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ครับ ยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนงานอะไรมากมาย เพราะเป็นระยะที่ดวงควรจะอยู่นิ่งๆมากกว่าครับ จะดีและปลอดภัยกับตัวเอง เพราะถ้ารีบลาออกจากงาน แล้วยังไม่ได้งานชัดเจน มันอาจจะมีเหตุผิดพลาดได้ ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีครับ หรืออาจจะต้องรองานนานหน่อย กว่าจะเจองานที่เหมาะกับตัวเอง เพราะจริงๆ ถ้าใครสมัครงานช่วงนี้ มันก็มีหลายที่เรียกเข้ามาแหละครับ แต่มันอาจจะเป็นลักษณะที่งานไม่ตรงใจ หรือพูดง่ายๆว่า ยังไม่ใช่งานที่มองหา ซึ่งก็อาจจะต้องรอนานกว่าจะเจอ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ถึงกับแย่มาก ทำงานที่เก่า อดทนไปก่อน ก็น่าจะปลอดภัยกว่าครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจ ทำงานส่วนตัว ก็จะเตือนคล้ายๆกันครับ คือมีอะไรทำก็ทำไปอย่างนั้นก่อน ไม่ควรเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ เดี๋ยวจะเจ็บตัวมากกว่า ระยะนี้อยู่นิ่งๆสักพักก่อน พัฒนาสิ่งที่ทำอยู่ให้มันดีขึ้น ให้มันได้เงินเยอะขึ้น ลองหาวิธีดูครับ ผมว่าน่าจะดีกว่าที่จะไปมองหาน้ำบ่อหน้า ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีจริงไหม ก็ฝากเตือนกันไว้ครับ ส่งท้ายเรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนนี้กันครับ ระยะนี้ถ้าใครอยากจะทำบุญ หรือว่าจะไปถวายสังฆทาน หรือจะร่วมบริจาคสิ่งของต่างๆ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง ก็อยากแนะนำสิ่งของที่ทำบุญแล้ว จะส่งเสริมดวงด้านโภคทรัพย์ ให้มีกินมีใช้ไม่ขาด จึงอยากแนะนำให้ทำบุญที่เป็นประเภทอาหารแห้งครับ หรืออาหารสำเร็จรูป อย่างเช่นข้าวสาร มาม่า ปลากระป๋อง อาจจะไปถวายสังฆทานที่วัด หรือนำไปบริจาคที่ไหนก็ตามแต่ครับ ให้ทำบุญบริจาคสิ่งของเหล่านี้เป็นหลัก ก็จะช่วยส่งเสริมดวงด้านโภคทรัพย์ ให้มีกินมีใช้ไม่มีวันหมด การเงินดี ไม่ขาดแคลนเงินทอง อุดมสมบูรณ์ด้วยอาหาร ข้าวของเครื่องใช้ไม่ลำบาก ทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไป ก็แนะนำครับ สำหรับใครที่อยากจะไปทำบุญเสริมดวง ขจัดปัญหาอุปสรรคในชีวิตให้ลดน้อยลง หรือว่าหมดไปในที่สุดครับ ท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกำเนิด โชคชะตา วาสนา พื้นดวงการงาน พื้นดวงธุรกิจ งานไหนที่เหมาะกับคุณ อาชีพไหนที่ทำแล้วถูกโฉลก ก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัว มาดูดวงกันได้ครับ รวมไปถึงเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ ความรัก สุขภาพ และเรื่องฤกษ์ยาม ฤกษ์มงคล อย่างฤกษ์เปิดร้าน ขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าใครจะออกรถใหม่ รวมถึงเรื่องการเสริมดวง สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา และเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถาม อยากรู้ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของดวงชะตาของคุณ ว่าจะเป็นยังไง มีพื้นดวงแบบไหน ก็ลองมาปรึกษากันได้ครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ